บ้านเหล็กแล้วบอกปัดไปบ้านเหล็ก
กูอยู่เดี๋ยวกูไปเล่นใกล้ๆบ้านเล็ก
กูไว
กูหนังอินเดียอยู่กูหนังอินเดียอยู่ โง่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  เข้าบ้านเล็กเอ้ยไม่เข้าวนอยู่กับกูเนี่ย ยกเลื่อยพัมเพื่อนะอย่างนี้เขาเรียกยกเลื่อยพัมเพื่อนะ พัมเพื่อนะพัมเพื่อนะ
กูดูอยู่ดูอยู่
พัมเพื่อนะพัมเพื่อนะพัมเพื่อนะ อย่างนี้ก็พัมเพื่อนะ
เออ
<laughs>
เออเออเออ โดน โดนเรื่อย
โอ้โหสภาพ
คิวคิวมีไหมคิวมีไหม
เอาเอา
มีลูกเอง มีลูกเองกูมีลูกเอง
พัมเพื่อนะพัมเพื่อนะ พัมเพื่อนะพัมเพื่อนะ
เหี้ยเอ้ยมาหากูเฉยไอ้สัส
อะไรเนี่ยพัมเพื่อนะพัมเพื่อนะ ไปแล้วนะไปหาแบงค์นะ มันตาแข็งเพื่อน
เอ้ยมันตาแข็งนึงว่าตาโคตรฉีงอ่ะ
มันใส่เปิร์กกันกันไฟฉายมา กูมีตายากอะดิ
ดูมันต่อไหมล่ะ ไอ้เหี้ยเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยเองก็ได้
ดูอะไรวะ
นี่ละมันมันมันดึงตัวเองละมันเตะต่อ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เองกูหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเก่งกาจจังวะมึงเนี่ย เก่งกาจที่หายเลย ไอ้เหี้ยโคตรเกะกาเลยใครไม่นอนวะไอ้สัตว์เกะกาที่หายเลย
กูมีม้าอยู่
เอาให้หลุดนะม้ามึงอ่ะ โคตรเกะกะเลย
กูจะพยายาม กูเหลืองล้วนกูเหลืองล้วนกูเหลืองล้วน เออเอาเอาเอาไอ้เหี้ยเสามันอยู่ตรงนี้โอ๊ย
โอ้ยเหี้ยไอ้ควาย อย่าเหี้ยเลย
เอากูหลุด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 ไอ้คิวกูหลุดคิว
แบงค์มากูไปตายยากแบงค์ เวง
มึงเปิดประตูเลยมึงเปิดประตูเลย ออกไปเลยออกไปเลย
แบงค์กูยื้อให้อยู่กูยื้อให้อยู่กูยื้อให้อยู่
ไปเลยไปเลยไปเลย กูอยู่แล้วกูอยู่แล้ว
เออสวย เหี้ย แบงค์รอแป๊บหนึ่ง กูกระดูกแตกเพื่อน โอ้ยไอ้ควาย โอ้ยมึงจะไอใส่กูทำเหี้ยอะไรนะ บุคยาตาโก้เหรอ ปะ แล้วมึงจะตีกูทำ โอ้ยเหี้ยแต่ละคน
ไอ้มันดูลนๆกันนะไอ้เหี้ย
หรอก อุ้มดิ ไอ้ยยังไม่อุ้มวะ
ไอ้เหี้ยดึงต่อกอกันไอ้คิวคิวไอ้เหี้ยเออสวยสวยสวยไอ้เหี้ยตื้อสวยสวยสวย
ไปก่อนไปก่อนไปไปก่อนไป เฮ้ยมันไล่ใครไม่ได้เลยนะจิ้งเหลนอ่า ไล่เพื่อนหรือเครื่องกูวะ เครื่องกูไอ้เหี้ย
ทางบูกู
เอ้ยแทงไม่โดนโง่
What the dog doing?
อยู่กับเพื่อนโอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไหนไหนมึงอยู่ไหน เฮ้ยมีเสามีเสา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆบอกแล้วใจเย็นเฮ้ยทันไหมวะ ซิ่ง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 
ดิ้งอยู่ดิ้ง อยู่ดิ้งอยู่ดิ้งอยู่ ไปเร็วไปเร็ว ไปไล่แล้วไปไล่แล้ว So evening tonight
ตีกูตีกูตีกูเชโกเชโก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 
โกโกโก
โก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 อะไรมาโก โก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  ยูเบเรชู ยูเบเรชา
จ้าจู่จู่จ้า
จ้าจูจ้าจ้าจูจูจู มาจากไหนวะไอ้เหี้ย
จู่จ้าจ้าจู่จู่จ้าจู่จ้าจ้าจู่จู่จ้า เฮ้ยกูหลงทาง
เฮ้ย อยู่กับมึงเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ได้บอกอยู่กูไอ้อยู่กูอยู่กู
เฮ้ย แม็กเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จดิจะเสร็จแล้ว
มาดีมาดีน้องน้อง ขึ้นต่อ เอ้ย
มีงงอ่ะมีงงอ่ะ
เครื่องกลางเสร็จอะไรอะไรก็ง่ายเว้ย งงอ่ะ โดยแฟดไปที
ไอ้เหี้ยเครื่องกูระเบิดสามรอบแล้ว
เจอ
ผมผมช่วยได้ผมช่วยได้
ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลวงพ่ออย่าเพิ่งแตกหลวงพ่อ
หลวงพ่อจะแตกแล้ว
ฟังไม่ค่อยยินอ่ะเออเหรอ
สวัสดีครับ
ฟังก็ไม่ค่อยยินเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่ไม่ค่อยดีเหรอผมฟังวะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออไม่นะ เหี้ยแล้วหัวความมันเสียชิ
ได้เวลาซื้อใหม่แล้วฮะ
กูต้องออกเกมใหม่แล้วเหี้ย
เอ้า what the fuck
เกิดอะไรขึ้นวะ
เขาอยู่คนละมิติ world กับเราอ่ะ
เฮ้ย
เขาอยู่คนละมิติเหรอ
เสร็จแล้ว
เออ
พี่
เกิดเกิดอะไร
หลวงพ่อ
ขึ้นพี่
หลวงพ่อทำอะไร
หลวงพ่ออยู่ไหน
ไอเวร
เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นวะพี่
เดินผ่าน
เกิดเกิดอะไรขึ้นวะ ตะกี้คืออะไร
What the fuck
อ๋อ
ใครพายุเข้าวะ
อื
โอ้
ม
ไม่โคตรดีเลยหูแบบไม่ต้องแคะเลยไปแกะขี้หูหลุดมาแล้ว
โอ้โห
ไอ้ไอ้เจอถึงอะไรวะเนี่ย
ใจเลย
What the fuck เฮ้ยเดี๋ยวใครเจ็บอยู่ข้างๆอ่ะ หลวงพ่อเหรอ
หลวงพ่อ
เอาไม่มาฮิวเลยเหรอหลวงพ่อ
ยเสียง
ไม่ได้ยินเสียง
เย็ดแม่หัวดอ Shut the fuck up my friend man ใจเย็นนะครับ
เลย
เราค่อยๆคุยกันได้
เราเราคุยกันด้วยสันติ ไม่ใช่ส้นตีนนะฮะ
นะครับผม
พี่เอาแฟลชไปใช้ไปอ่ะ
ไม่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 เอาผม
เอาไปหนูจะค้ามันใหม่แล้ว
แนะนำให้ขี่กระชากลากเรือ
เขาเขาเขาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
มาหาฆาตกรเอ้ยมาหาตำรวจ <laughs> พูดผิด
อ้าว ไอ้ฆาตกร
เปิดเปิดเปิดประตูเลย
ไอ้เหี้ยก็ก็ฆ่าซอมบี้ไปเป็นพันตัว
พี่ชาย ผมว่า
ไปอีกประตูหนึ่งกันดีกว่า
สวยน้อง
อีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะพี่เดิน
มันไล่ผมมันไล่ผมมันไล่ผมมันไล่
ทางบ้านใหญ่ทางบ้านใหญ่
ไล่ผม
มันมัน
ไล่ผม
มันไม่ได้ไล่ผมละเท่ากับไล่พี่อ่าลวงแล้ว
ให้ผมเท่ากับไอ้เหี้ยพระเอกเรานอน